ค่ะ ทักทายวันเสาร์นะคะ เพื่อนๆ ทักทายกันวันหยุดนะคะ วันนี้มาดามเข้าครัวอีกแล้วนะคะ เข้าครัวเด้อพี่น้องเด้อ ดองผักนะคะ วันนี้ดองผักเด้อพี่น้อง ดองผักเด้อ ผักดองนะคะ ส้มผักเด้อพี่น้อง ส้มผักเด้อ ส้มผักนะคะ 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 ส้มผัก ผักกะหล่ำพี่น้องกับผักกาดแช่พี่น้อง ผักกาดแช่กับกะหล่ำนะคะ ส้มผักมา แล้วก็ทำส้มผักนะคะ แล้วก็ต้มจับฉ่ายนะคะ เมนูวันนี้ต้มจับฉ่ายนะคะ สั่งได้นะคะ สั่งได้เด้อพี่น้อง ต้มจับฉ่ายนะคะ กระดูกหมูอ่อนนะ กระดูกหมูอ่อนนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ ทอดไข่ให้คุณป๋านะคะ ทอดไข่ให้คุณป๋านะคะ ฮอทดอกนะคะ ฮอทดอก กระดูกหมูอ่อนนะ ไม่ได้เห็นหน้าแล้วพาคิดถึง ฮึบ อึบ อึบ ทอดไข่เด้อพี่น้อง ทอดไข่ ทอดไข่ให้คุณป๋านะคะ เมนูแบบง่ายๆ ทานกันง่ายๆนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ น้ำแอปเปิ้ลนะคะ รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย เพลงใหม่เหรอพี่น้องเอ้ย ใส่ถุงมือนะคะ มาดามได้เพลงใหม่ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย ตบมือเหยาะๆนะคะ รักแล้วก็คิดถึงทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ FC นะคะ แฟนคลับนะคะ แฟนคลับแล้วก็ FC นะคะ รักแล้วก็ห่วงใยทุกคน คิดถึงทุกคนนะคะ ทำง่ายๆกินง่ายๆนะคะ คุณป๋าก็เช่นกันนะคะ อยู่แบบง่ายๆ เอาให้หมดเลย เอาให้หมดเลย หมดเลยนะคะ ปรุงเครื่องเสร็จแล้วนะคะ พี่น้อง ฮอทดอกนะคะฮอทดอกแล้วก็ หัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็หมูสับนะคะ สับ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 นะคะ แล้วก็มาเห็ดปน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 สับสับด้วยกันพี่น้อง แล้วก็ปรุงด้วยรสดีนะคะ นิดนึงเหยาะเหยาะเหยาะนะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดนึง น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็น้ำมันฝาเขียวนะคะ ชูรสเหยาะเหยาะนะคะ ก็แซ่บแซ่บ ทำง่ายๆเมนูง่ายๆทานสบายๆ ไข่ก็สวยสวย ไข่นะคะ ปรุงเหยาะเหยาะนะคะ ใส่อย่างละนิดละหน่อย รสดีหมูก็ได้ไก่ก็ได้นะคะ น้ำมันหอยนะคะ โอ้ย แม่เอ้ย อันนี้ก็ใส่เลยนะคะ ใส่ก่อนนะคะ ทอดไข่สูตรเราเองนะคะ ทำง่ายๆทำง่ายๆนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อนๆ FC นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามมาดาม Wan ลั่นลาสารคาม In Norway ด้วยนะคะ น้องเอ๋ย น้องเอ๋ย เป็นห่วงทุกโอ้ทำไป ทำแบบง่ายๆอยู่แบบง่ายๆกินง่ายๆนะคะ สไตล์มาดามเองนะคะ กระปกกระเป็กพี่น้องแต่รสชาติอร่อยนะคะ สมพักกับสมมาเด้อพี่น้องอีก2 วันทานได้นะคะ สั่งได้นะคะ สั่งได้เด้อ น้ำพริกปลาทูนะคะ แล้วก็ผักดองนะคะ สั่งได้นะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวน้ำพริกปลาทู ผักดอง พี่น้อง แค่นี้ก็ อยู่บ้าน แม่ค้าแซ่บอยู่คนเดียวนะคะ แม่ค้าแซ่บอยู่คนเดียว ทานง่ายๆกินง่ายๆนะคะ ทำให้คุณป๋าก่อนแล้วมาดามก็จะมาจัด ต้มจับฉ่ายนะคะ เราต้องทำให้มันสุกก่อนนะคะ พี่น้องเห็นมันสุกก่อน น้ำแอปเปิลนะคะสักแก้วไหมคะ เขย่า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 ก่อนนะคะก่อนดักก่อนจะทานนะคะก่อนจะดื่มนะคะ น้ำแอปเปิลนะคะ วิตามินเยอะๆนะคะ โอเคโอเค เขย่าเขย่าแล้วนะคะ เนาะเล่นเบิดมื้อบ่ได้กินข้าวกินน้ำอยู่ คุยเบิดมื้อ คุยกับลูกกับผัวกับลูกกับหลานพี่น้องนี่นะคะ ค่ะชนแก้วนะคะ เดินแอปเปิลนะคะ น้ำแอปเปิลนะคะให้คุณป๋าทานก่อน แอนแอนแอน อ๋อ เจโรลิต ป๋าม่วงนะคะวันเสาร์นะคะเรือดักนะคะ พี่น้องคุณเรากิน อาหารคุณป๋านะคะ ก็กินหลายพี่น้อง แล้วก็จิขันทักทายคือข่อยพี่น้องข่อยเล่นเบิดมื้อ ค่ะให้มันสุกเกรียมๆก่อนพี่น้อง ให้มันเกรียมๆก่อนนะคะให้หอมมันอ่อนก่อนพี่น้อง ให้หอมมันอ่อนก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไข่ลงนะคะ กินง่ายๆทานง่ายๆโอ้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 พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย จับฉ่ายสูตรมาดามเองนะคะกระดูกหมูอ่อนนะคะ ผักนะคะ ใส่แครอทพี่น้อง แครอทแล้วก็ ผักนะคะ กวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งนะคะในหม้อหนึ่ง อยากสด อยากสดอ่อนๆพี่น้อง แล้วก็ ผักดองนี้ก็เพิ่งดองนะคะ เพิ่งดองนะคะ แต่ผักเขียวๆพี่น้อง ผักกาดเขียวผักกาดแช่ได้พี่น้อง ผักกาดเขียวผักกาดแช่หอมๆแซ่บๆนะคะ แซ่บๆนะคะน้ำนัวๆนะคะ สั่งได้นะคะ โอ้โอ้โอ้ สูตรเราเองนะคะ ไข่เจียวนะคะ สูตรทำสูตรแบบ โอเคนะคะ พี่น้อง สูตรนี้นะคะ ทอดไข่พี่น้องฮอทดอกด้วยพี่น้องฮอทดอกแล้วก็หมูสับนะคะ แล้วก็ตามด้วย หัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ เสร็จแล้วก็ตีไข่นะคะ ตีไข่นะคะ แล้วก็ราดลงเลยนะคะ ทำเลยนะคะราดนะคะ เนาะ สูตรนี้นะคะ สูตรนี้นะคะ แล้วก็ไฟกลางๆนะคะ ไฟกลางๆนะคะ ดูนะคะ ฝีมือไหมคะ รสชาติไหมเอ่ย ฝีมือไหมคะ ฝีมือไหมคะ แล้วก็ พี่น้อง ต้มผักนี่ก็ พี่น้องเอ้ย คิดเฮ็ดหยังก็เฮ็ดพี่น้องข้อยก็ได้ ดองผักไปนำ ดองไปนำพี่น้อง ดูนะคะ ผักดองพี่น้อง ข้อยสิดองผักเด้อพี่น้องเด้อ ดองผัก คุณย่าบอกว่าดองถั่วงอกไว้นำพะนะพี่น้อง คุณย่าข้อยบอกว่าใส่ถั่วงอกไว้นำพะนะพี่น้อง ดองผักมันสิแซ่บพะนะ สั่งได้นะคะน้องๆ หลังไมค์ได้นะคะ ทำทอดไข่ก่อนนะคะ สูตรนี้นะคะ ดูนะคะ สูตรนี้นะคะ ใส่ถั่วงอกด้วยนะคะโปะถั่วงอกลงนะคะ น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะ สูตรมาดามเองนะ พี่น้องเอ้ย ทำอาหารทั้งวันกินทั้งวันนะคะ บอกไว้ก่อน <coughs> แม่ครัวแซ่บนะคะแซ่บเวอร์นะคะ ทักทายเด้อพี่น้องเด้อคิดถึงบ้านนะคะ โอ้ เอาละเอาละไม่ เด้อพี่น้องข้าจะเว้าข้าจะคุย ไม่ แล้วก็ทอดหอยเลยนะเนี่ย พี่น้องเอ้ย กระเทียมใหม่เลยพี่น้อง น่าทานนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อร่อยเวอร์เลยนะ ชมฝีมือไหมคะ น่าทานไหมคะ กี่จานดีคะเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ โอ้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  พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ โอ้ยเขย่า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 ก่อนนะคะ โอเค เสร็จแล้ว ทานได้นะคะ แซ่บ ฝีมือ ฝีมือ ฝีมือดีจริงๆนะคะ สั่งได้นะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ บ๊ายบาย ไข่เจียวสูตรมาดามWanนะคะ ไข่ทอดสูตรมาดามWanนะคะ รักนะ ทานด้วยกันไหมเอ่ย บ๊ายบาย